ขอโทษ
ทำไมไม่ใช้สองมือทำให้มันดีๆวะ
ช่วยตักแย้มให้หน่อยดิ
มีมือก็ทำเองดิ
ไม่มี
ถ้างั้นก็ไม่ต้องกิน
ปิงซูแอบทาเล็บให้ผมตอนหลับ บอกว่าถ้าล้างออก จะเลิก ตอนแรกก็ตั้งใจจะมาบอกพี่นายว่า ผมจะไม่ทนอยู่บ้านนี้กับพี่ละแต่ในเมื่อมือเป็นอย่างนี้ ก็เลยไม่อยากพูด
เกี่ยวอะไรกันเลยปะ
พูดมาเลยก็ได้
ไม่อยากพูดตอนนี้ มันไม่เท่ ผมคิดบทพูดวางแผนย้ายออกไปหมดแล้ว ล้างเล็บเมื่อไหร่ จะมาบอกอีกที
ไร้สาระ ไม่มีที่ไปมากกว่ามั้ง
เออ เจอรถยังวะ
เออ เจอแล้วโคตรเซ็งเลย โดนล็อกล้อจอดอยู่ตรงข้ามศาลอาญา
ไปทำงานเหรอ
เปล่า ไปอาบน้ำมาเว้ย
ดีป่ะดีป่ะ
น้องแอลลี่ โอ้ยขาวตัวเล็ก สเปคมึงเลย เนี่ยที่สำคัญเลยถอดออกมาเนี่ยอุ้ยตูดนี่มัน S curve เลย S curve
ตัวใหญ่เต้
ไฟหน้า พอดีมือมากโอ้
ไอ้หุ่นไอ้บ้ากามแกย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วไม่ต้องกลับมาอีกเลย ไอ้คนสกปรก
ส่งกระบอกตรงไหนพี่ ผมซื้อกินนะพี่ เอตัวหรอ tu em mà nó kia để cha mai nhỉ.
มัวโอ้มัวเชเดลามัวเชเนแปปานแดงปอกตุกัวกล่องตัว
Moi aussi, j'ai de l'amour.
อะบ้องสู่แอมแปกแปะ
C'est brut doigt, Gina jamais amé.
แปกแปะ
บุย
เฮ้ย
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคา แต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด